จะเป็นยังไงคะ ถ้าทุกคนไปสัมภาษณ์งานแล้วเจอคำถามว่าถ้าหัวหน้ามา 5 คนแต่มีเก้าอี้แค่ 3 ตัวจะทำยังไง มีหนุ่มนักศึกษาจบใหม่คนนึงค่ะ ฉลาดตอบมากจนทำให้คนถามอึ้งแล้วก็พอใจเป็นอย่างมากจนได้งานมาในที่สุดค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่จีนต้องบอกก่อนนะคะ ว่าที่จีนมันก็จะมีบางบริษัทตั้งคำถามแปลกๆ เพราะว่านายจ้างเนี่ยอยากจะทดสอบทักษะการคิดการแก้ปัญหาของผู้สมัคร เช่นกรณีตัวอย่างนี้นะคะ ไปเจอในเว็บไซต์จีนเขาบอกว่ามีนายจ้างถามว่าหากมีเจ้านายมาประชุม 5 คนแต่มีเก้าอี้แค่ 3 ตัวจะรับมือยังไง เป็นทุกคนทุกคนจะตอบยังไงคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะตอบว่าเออ ก็ไปหาเก้าอี้มาเพิ่มสิ ซึ่งผู้สมัครส่วนมากก็ตอบแบบนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่านายจ้างเขาคาดหวังคำตอบที่ดีกว่านี้ก็เลยบอกว่า แล้วถ้าสมมุติมันมีแค่ 3 ตัวจริงๆล่ะ ซึ่งมันก็ได้มีหนุ่มคนนึงนะคะ เป็นนักศึกษาจบใหม่เขาได้ตอบขึ้นมาว่าเขาก็จะเลือกเอาเก้าอี้ 3 ตัวนั้นออกไปเลย ให้เป็นห้องประชุมแบบยืนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีเดียวที่ใช้ในสถานการณ์เร่งด่วนได้ แล้วก็ช่วยลดความลำบากใจในสถานการณ์นั้น เพราะว่าถ้าสมมุติบางคนได้ยืน บางคนได้นั่ง มันก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะเอาเก้าอี้ออกไปหมดเลยค่ะ ซึ่งนี่มันก็เป็นคำตอบที่เจ้านายประทับใจมากๆค่ะ